ยอดผู้ป่วยพุ่ง แปดร้อยสอง ราย ยอดผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสาม ราย ไม่มีเสียชีวิตเพิ่ม คงเดิมที่ เจ็ดสิบหก คน สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับหมอชาติขอนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมทุกท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยสอง ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย วันนี้นะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ แปดสิบเก้า ราย จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน หกร้อยเก้าสิบสอง ราย เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าที่กักกันตัว สอง ราย แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ สิบเก้า ราย รวมแล้ว แปดร้อยสอง รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสาม ราย เป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า ราย พบว่าหายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ราย เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยเก้า ราย ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตไม่มีเพิ่มนะครับ คงเดิมที่ เจ็ดสิบหก คนนะครับ เรามาดูภาพรวมทั่วโลกกันนะครับ ถึงวันนี้แล้วติดเชื้อแล้วประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด ล้านคนนะครับ กลับบ้านได้แล้ว เจ็ดสิบสาม ล้านราย ยังรักษาอยู่ ยี่สิบหก ล้านราย เสียชีวิต สอง ล้านคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ สวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือ เช็คชื่อในไทยชนะนะครับ หลังจากที่ดูภาพรวมระดับโลกแล้วเราก็มาดูภาพรวมของประเทศไทยบ้านเรานะครับ มาดูนะครับ แปดร้อยสอง ราย มาจากที่ไหนบ้าง พบเป็นการติดเชื้อในประเทศ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย มาจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ ติดเชื้อในประเทศ มาจากสถานที่เสี่ยง อาชีพเสี่ยง และก็สัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้า แปดสิบเก้า รายนะครับ จากสมุทรสาคร เจ็ดสิบเก้า ราย กรุงเทพมหานคร เจ็ด ราย พระนครศรีอยุธยา สอง ราย อ่างทอง หนึ่ง ราย การค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ หกร้อยเก้าสิบสอง ราย จากจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ สมุทรสาคร หกร้อยแปดสิบหก ราย กรุงเทพมหานคร สาม ราย นนทบุรี หนึ่ง ราย สระแก้ว หนึ่ง ราย และระยอง หนึ่ง ราย มาจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ ผ่านการคัดกรอง และเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ทุกประเภทนะครับ สิบเก้า ราย มาจากประเทศ อินเดีย สอง ราย สวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ราย เยอรมนี สอง ราย แอฟริกาใต้ หนึ่ง ราย บาห์เรน หนึ่ง ราย เนเธอร์แลนด์ สอง ราย สหรัฐอเมริกา สาม ราย ซาอุดีอาระเบีย สอง ราย อินโดนีเซีย หนึ่ง ราย สหราชอาณาจักร หนึ่ง ราย เอธิโอเปีย หนึ่ง ราย ออสเตรีย หนึ่ง ราย และสวีเดน หนึ่ง ราย นะครับ ผ่านด่านคัดกรอง ณ ด่านควบคุมโรคและเข้าประเทศตามเส้นทางธรรมชาติ สอง รายนะครับ ได้แก่ มาเลเซีย หนึ่ง ราย เมียนมา หนึ่ง ราย นะครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับ จากสถาบันโลวีแจ้งผลการสำรวจนะครับ ประเทศที่รับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดของโลกเลยนะครับ ลำดับที่หนึ่งคือ นิวซีแลนด์ สอง เวียดนาม สาม ไต้หวัน และ สี่ ประเทศไทยครับ จากการสำรวจทั้งหมด เก้าสิบแปด ประเทศนะครับ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวไทยนะครับ ที่คนอื่นเห็นและก็ชื่นชมนะครับ กับการรับมือกับโควิดได้ดีที่สุดนะครับ ประเทศไทยเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจให้ไวใช้ไทยชนะ พี่น้องอสมทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะครับ เพราะว่าพี่น้องต้องไปดำเนินการคัดกรอง ไปสำรวจข้อมูล แล้วก็ไปดำเนินการเฝ้าระวัง เป็นตาสับปะรด สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็ต้องดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับ พี่น้องอสมครับ เป็นห่วงทุกท่านนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ